เดียว บัตเตอร์ไฟตะลุยเล็ก บัตก็ไฟเตอร์ไม่โด ซับก็ได้ เฮ้ยกะจะเล่นป่าได้มาเล่นซับ เฮ้ย กะจะเล่นป่าได้มาเล่นซับ งงจริง แค่ปิดออฟเลนไปเลย ปุ่ม เตะฟัดบัตรไหมจ้ะ ตีเลยตีเลยเดี๋ยวกันให้ ถอย เอาแตกซะงั้น เป็นไอเทมแล้วล่ะ ซีซี ถึกเลย ดาเมจก็ปี๊ดเดียว กลับก่อนมานาหมด ตู้ บ่ได้บักอันนี้ออก คือซับให้เพื่อนใช่ไหม ประสิทธิ์แปดอันนี้ดู
แกงบ่ล่ะกินแกงบ่ เพื่อน จะกินแกงบ่ แกงกระแตนแกงสนามเนาะ เอาแกงบ่เลย
ไม่โดนดิ ตีดีดอกตี น้องตาย